เดี๋ยวผมจะทำนายดวงเนาะว่าอย่างไง แต่อย่าลืมนะว่าภัยพิบัติจะรุนแรงขึ้นในปีที่ 2026 2027 2 ปีนี้ครบละ แล้วก็เรื่องของสงครามระหว่างประเทศอ่ะมันจะเกิดขึ้นในแถบภูมิภาคเอเชียของเราเอเชียแปซิฟิก แล้วมันจะเกิดขึ้นหลายด้านนะครับ เช่นเวียดนาม จีน ไต้หวัน Korea South Korea เนาะเกาหลีใต้เนาะญี่ปุ่น แล้วก็ฟิลิปปินส์ซึ่งจะเรียงหน้ากระดาน มีความกระทบกระทั่งถึงขั้นสงคราม แล้วเมื่อไหร่เจอสงครามนี้ในแถบภูมิภาคนี้จะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 แล้วครั้งที่ผ่านมาผมได้ทำนายไว้แล้วว่า มีคนพูดบอกอิสราเอลหยุดยิงแล้วก็ทำเลิกแล้วทำสันติภาพกับปาเลสไตน์ไม่ 5 วันที่แล้วก็เพิ่งถล่มกัน คือมันเลิกหมดแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เพราะผมหลับตาเห็น ไม่ได้หมายถึงว่าผมไม่อยากเห็นสันติภาพนะ เราจะต้องอยู่บนโลกแห่งความจริง แล้วเราต้องอยู่ให้เป็น เพราะคนที่ก่อสงครามไม่ใช่ประชาชน ไม่ใช่พวกเรา ไม่ใช่ชาวไร่ชาวนาชาวสวน ไม่ใช่เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำไม่ใช่ คนที่มีอำนาจ คนที่เสียผลประโยชน์และคนที่ได้ผลประโยชน์ ฉะนั้นผมแค่มาเตือนภัย เดี๋ยวผมจะหลับตาดูช่วงนี้จะเกิดภัยพิบัติอะไรบ้างนะครับ ทั้งหมดเป็นการพยากรณ์ ผมเป็นหมอดูพลังจิตนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังการชม ทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมหมดก็ได้ แค่ถ้าแม่นก็ติดตาม ถ้าไม่แม่นก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะครับ ไปใช้ชีวิตเป็นปกติได้ เดี๋ยวผมหลับตาดูให้เนาะ เพราะว่าผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า 2 เดือนนี้คือตั้งแต่เดือนตุลาผมพูดก่อน ว่าเหลือเดือนพฤศจิกาธันวาคือ 3 เดือนสุดท้ายระมัดระวังเรื่องของภัยพิบัติโดยเฉพาะภาคใต้แล้วก็ภาคกลางที่ผ่านมา แต่มันจะมีอีก เดี๋ยวผมจะหลับตาดูเนาะนี่เป็นการดูดวงแบบสดๆเลยเนาะระมัดระวังแล้วกันเรื่องของข้อพิพาทแล้วก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกราข้อพิพาทระวังเสียงระเบิดอะไรเงี้ยต้องระวัง ฉะนั้นเนี่ยการที่มีข้อพิพาทต่างๆต้องระมัดระวัง เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวข้อพิพาทเกี่ยวด้านชายแดนเกี่ยวส่วนใหญ่เกี่ยวเรื่องของความมั่นคง ฉะนั้นถ้าเราอยากจะอยู่รอดปลอดภัยก็อย่าไปอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง หรือพื้นที่ที่ละเอียดอ่อน ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมีความสุขก็ไปเที่ยวอย่างอื่นแทน ไปเดินห้าง ไปสวนสนุก ไปสวนสัตว์ ไปซื้อของอร่อยๆ แต่อย่าไปที่ที่มันเป็นข้อพิพาทสุ่มเสี่ยง หรือว่าเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าพื้นที่ที่อ่อนไหว ผมเตือนไว้เฉยๆ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางดึกช่วงเช้าต้องระวังนะครับ ก็เป็นคำทำนายนะครับ ถ้าเรารู้ทุกอย่างที่ผมแนะนำเป็นการเตรียมตัว เตรียมตัวให้พร้อม แล้วอยู่ให้เป็น แค่ถ้าเรารู้ว่าเหมือนคนมันจะทะเลาะกันน่ะ เนี่ยผมจะบอก ถ้าคนมันจะทะเลาะกันแล้วเราไปเดินผ่านที่เขากำลังทะเลาะวิวาท เราสมควรไหม ไม่สมควร ถ้าเราเป็นคนที่เป็นพลเมืองดีก็โทรแจ้งตำรวจ นั่นวิธีการไม่ใช่เข้าไปร่วมสังฆกรรม หรือว่าเดินผ่านที่เขากำลังทะเลาะวิวาท หรือกำลังมีอาวุธใช้กัน แต่ถ้าเตรียมตัวพร้อมแบบผม ที่ผมบอกไง ไปเดินห้าง ไปเที่ยวสวนสนุก ไปเที่ยวสวนสัตว์ พาลูกๆไปเที่ยว ไปกินอร่อยในร้านอาหาร ไปทำอะไรที่เรามีความสุขกับครอบครัวของเรานะครับ ถ้าเชื่อผมการเตรียมตัวพร้อมก็จะได้กินอร่อยๆอย่างนี้ แต่วันนี้คนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นเขาอยู่ในตกที่นั่งลำบาก โดยเฉพาะคนที่อยู่หาดใหญ่หรือภาคใต้ คนภาคใต้ทั้งหมดตอนนี้ก็มีผลกระทบเหมือนคนเชียงใหม่ คนภาคเหนือแหละ คนภาคกลาง เพราะทุกวันนี้ที่ภาคกลาง ชัยนาท อุทัยธานี สิงห์บุรี ทุกที่ สมุทรปราการ นนทบุรี ทุกที่ แม้กระทั่งที่กรุงเขาเรียกอะไรนะ พระนครศรีอยุธยา หลายที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอยู่ บางที่นี่ 3 เดือนกว่าแล้ว บางที่นี่ 4 เดือน ฉะนั้นเนี่ย เช่นเดียวกัน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน เชียงราย เจอมาหมดแล้ว แต่เราจะต้องอยู่ให้เป็น มีคนถามว่าข้าวโอ๊ตกินกับอะไร กินกับน้ำเปล่า กินกับน้ำเปล่า กินกับน้ำร้อน แต่ไม่ต้องน้ำร้อน เพราะว่าไฟดับแล้วมันไม่มีละกิน นี่นะ ต้องเป็นรุ่น instant นะ มันมีหลายรุ่นนะครับ เอารุ่นนี้นะ รุ่นนี้ไม่ต้องโดนความร้อนไง แค่ใส่น้ำก็กินได้เลย มันมีหลายยี่ห้อนะ แต่ยี่ห้อนี้มันถูกไงนะครับ ไม่ต้องซื้อของแพง แต่ของที่มีคุณภาพ คุณผู้ชมก็เลือกตามศักยภาพกระเป๋าตัวเอง <coughs> แต่ไงก็ถูกกว่าพวกอาหารการกิน อ่ะ เดี๋ยวผมจะส่งพลัง สุดท้ายแล้วผมจะส่งพลังให้สำหรับคนที่อยู่ในภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมทำนายไปแล้วนะว่า 3 เดือน พฤศจิกา ธันวา มกราต้องระมัดระวังเรื่องของเขตชายแดน เรื่องของระเบิดเรื่องอะไรต้องระวัง ผมแค่ว่ามันมีข้อพิพาทอยู่ แค่ให้ระมัดระวัง ก็เตรียมตัวไว้ก็ไม่ใช่ปัญหา เราไม่ได้ไปรบกับใคร หรือไปมีเรื่องกับใคร ฉะนั้นคุณผู้ชมก็ใช้ชีวิตปกตินะ เรื่องบางเรื่องที่ผมทำนาย เหมือนกับการทำนายน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่ น้ำก็ต้องใช้ แต่อยู่ให้เป็น เดี๋ยวผมจะส่งพลังให้นะครับสำหรับคนที่อยู่หาดใหญ่นะวันนี้แล้วก็ภาคใต้ทั้งหมดนะครับ ที่กำลังประสบภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ นับ 1 ถึง 5 เนาะ 1 2 3 4 5 เรียบร้อยครับ รอดปลอดภัยทุกคนเพราะว่าส่งพลังด้วยพลังจิต ผมมีสมาธิมา 53 ปี ปัจจุบันนี้ผมอายุ 56 ปีนะครับ นั่งสมาธิมาตั้งแต่ 3 ขวบ แล้วอย่าลืมนะครับคำทำนายผมเป็นการพยากรณ์ ผมเป็นหมอดูพลังจิต โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ เพื่อให้เราอยู่อย่างมีความสุข ถ้าคนเรามีสติ มีวิจารณญาณ เราก็จะไม่กลัว จิตมันจะมีความเข้มแข็ง โชคดีนะครับ ฮักบาย ฮักบาย ฮักง่าว ฮักบาย ฮักบาย ฮักง่าว อึบอึบเอเอ จุ๊บจุ๊บ อึบอึบเอเอ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับ